<coughs> ปลาทรายจ้ายายกานจะทำปลาทรายแกงป่า แกงป่าปลาทราย ใส่ใบกะเพราอร่อยหอมๆจ้ะ ปลาทราย ลมแฮงเสร็จแล้วพี่น้อง มื้อบ่ลมก็บ่ลม เอา มื้อคืนเอา ข่อยเกือบตาย ฮ้อนคักหลาย มา เอา ก่อนสิเอาเครื่องแกงลงก็ให้เฮ็ดให้หมู่เบิ่งกัน แกงป่าปลาทรายของเฮา แกงป่าปลาทราย มีฟักทอง มีใบกะเพรา ใบมะกรูด แล้วก็มีกระชายซอย มีวัตถุดิบของเราแค่นี้จ้า วันนี้ มีเครื่องแกงยายกานก็จะเป็นเครื่องแกงป่ากับเครื่องแกงเผ็ดรวมกันจ้ะ วันนี้ปลาเยอะอยู่นะ ถ้าเราแกงแบบไม่ถึงเครื่องมันไม่อร่อยเด้อ เครื่องแกงป่า คั่วให้หอมก่อนเพื่อนๆ คั่วเครื่องแกงให้หอมก่อน ติดหมดแล้ว เราใส่น้ำลงไปเลย ห่วย ขนาดว่าบ่เผ็ดเด้พี่น้อง กาใส่กับอันปลากับเครื่องเฮาเด้อพี่น้อง กาเอาน้ำเพิ่นน่ะ เครื่องแกงป่า แกงป่าปลาทราย ปลาทรายจะหากินยากจ้า ใส่เกลือ เดี๋ยวเอากะปิจักหน่อยกัน ใส่กะปิจักหน่อยนะ ใส่กะปิสักหน่อย ใส่กะปิจักหน่อยกะปิจ้ะ หอมโอ้ยลมพัดหม่องข่อยติดกับเขาพอดีเลย ด้วยการที่ปรุงรสไปน้ำเลยได้จ้า ปรุงรสไปเลยเพราะว่าแกงป่า เราบ่ต้องมานั่งปรุงรสอีกอยู่ หิวเข่าวละหอม หอมพริกแกงหอมมัน เครื่องแกง ใส่รสดีด้วยจ้า ด้วยกันกะสิใส่ซ้ำนี่ก่อนจ้ะน้ำตาลเดี๋ยวก็ใส่ที่หลัง ใส่น้ำตาลจักหน่อย อุ้ยหอมคักหอมเพื่อเครื่องแกงพี่น้อง เครื่องแกงเผ็ดกับเครื่องอันแกง เครื่องแกงป่าผสมกัน เครื่องแกง บางสะพาน เห็นว่าเพิ่นลงเฟซอ่านอยู่น่ะ เครื่องแกงบางสะพานอร่อยมาก โอ้ย ฟักทองมันหน่วยน้อย ใส่บ่เบิดดอกใส่ซีกเดียว มันบ่มีผักใส่พี่น้องยายกันก็เลยเอานั่น สงสัยสิได้เติมน้ำอีกจักหน่อยมั้งนี่แกงปลาเฮา ใส่กระชายลงไปเลยพี่น้อง เป็นหยังคือใส่ฟักทองก่อนดิฟักทองมันสุกยากกว่าปลาดิ แต่ยายกานก็สิใส่พร้อมกันเลย เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยกัน ว้า แกงป่า ได้มีน้ำราดข้าวเนี่ยเว้ย เดี๋ยวน้ำเดือดยายกานต์สิใส่ปลาทรายเลย มันเป็นหม่องลมผ่านพอดีพี่น้องหม่องนี้ เพิ่นก็เลยอันน้ำเดือด ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้า ใส่เบิดเลย เพราะว่ายายกานต์แกะโลนี่อันแกงสองเทื่อแล้ว ผู้ใดเคยกินปลาทรายเนี่ยจะรู้ว่าเพิ่นอร่อยส่ำใด เนื้อเพิ่นก็ขาวๆ ยายกานต์บ่ทันได้คนเด้อ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ เอาโพะหน้าไว้จั่งซี้ล่ะ ยังบ่คนเด้อนี่ สุกพร้อมกันโลด โอ้ย อ่อนซ้อนหลายเด้บัดนี้ ปิดฝาไว้จักคราวก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน ฟุ๊บ โอ้โห สุดยอด นี่คนได้แล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าปลาเพิ่นเข้าที่แล้ว แต่ว่าน้ำมันสิน้อยอีกแล้ว ข้อยอยากกินคุกคิกคุกคิก สะออนแฮงพี่น้องเอ้ย โลละ 160 เด้ ยายกานต์ขออนุญาตเติมน้ำจักหน้อยนี่เด้อ ปิดฝาอีกจักหน่อย ฟุ๊บ โอ้โห แกงปลาทรายเรา สุดยอดเลยจ้า แกงป่าปลาทราย กานต์ก็จะใส่น้ำ โรยน้ำตาล พอ ท้ายก็ใบกะเพรากับใบมะกรูดจ้ะ จะแซ่บคักเนาะพี่น้อง คนได้แล้วบัดนี้ ทีนี้คนได้แล้ว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ฟักทองก็เข้าที่แล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวยายกานซิมเบิ่งกันนะ แกงป่าปลาทราย ป๊าด สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ได้ที่เลย ได้ที่ ได้ที่ เดี๋ยวว่าจัดจานตักเลยพี่น้อง ตักเลยจ้า หิวแล้วจ้า ตักแล้วจ้า หิวแล้วจ้า แกงป่าปลาทรายเรา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยกินบ่น้อ แต่มันของหายากแล้วก็ของแพง บ่ใครมีเด้ในป่าน้ำทะเล ปลาทรายนี่เป็นน้ำทะเลเด้อ ปลาทะเล ว่าเพื่อนๆ สุดยอด มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำยายกานเด้อจ้ะ ในหม้อกับฟุดบัวๆ อยู่พี้ ขอบคุณค่ะ